สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแม่ทรายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ทรายจะมาคุยในเรื่องพัฒนาการของลูกน้อยวัย3ขวบค่ะ สำหรับลูกๆนะคะ แต่ละช่วงวัยนะคะ ก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งเราในฐานะพ่อแม่มือใหม่นะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้พัฒนาการพร้อมๆไปด้วยกันกับลูกค่ะ หนูดีนะคะ เป็นวัยใกล้3ขวบนะคะ ซึ่งจะเป็นวัยเตรียมอนุบาล และก็เตรียมตัวเข้าสู่ชั้นอนุบาลค่ะ พัฒนาการก็จะเปลี่ยนไปจากวัย1และ2ขวบนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ทรายจะพาไปดูกันค่ะว่าพัฒนาการของลูกน้อยวัย3ขวบมีอะไรบ้างนะคะ ตามแม่ทรายไปดูเลยค่ะ ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวนะคะสำหรับวัยนี้นะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ยืนกระต่ายขาเดียวได้ประมาณ 3-5 วินาทีค่ะ โยนรับลูกบอลได้ สามารถวาดเส้นวงกลมได้ค่ะ พัฒนาการด้านการสื่อสารและภาษา สามารถพูดเป็นประโยคได้ 2-3 ประโยคค่ะ สามารถทำตามสั่งได้ จำชื่อเพื่อนได้ บอกอายุตัวเองได้ค่ะ พัฒนาการด้านอารมณ์และเหตุผล เด็กวัยนี้จะเป็นเด็กที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้อารมณ์ตัวเองเป็นส่วนใหญ่ พ่อแม่สามารถฝึกความอดทน ฝึกการรอคอยในช่วงวัยนี้ได้ค่ะ นี้นะคะจะเป็นวัยที่เราจะต้องให้ลูกเล่นอย่างอิสระค่ะ เช่น จักรยาน3ล้อค่ะ ฝึกเล่านิทาน แต่ว่าช่วงวัยนี้เราจะไม่บังคับหรือตามใจมากเกินไปนะคะ เราจะฝึกให้ลูกช่วยเหลือตัวเองค่ะ แปรงฟัน อาบน้ำ ทานข้าว ใส่เสื้อผ้า ฝึกใส่รองเท้า แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ก็ได้นะคะ จะส่งเสริมพัฒนาการลูกเราอย่างไรดีนะ เราจะให้ลูกเราทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง ที่เหมาะกับวัย3ขวบ อ๋อ คิดออกแล้ว กับกิจกรรมวันนี้นะคะ แม่ทรายจะฝึกหนูดีเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันสิคะว่าเด็กน้อยวัย3ขวบจะสามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้บ้างนะคะ ตามแม่ทรายไปดูเลยค่ะ
ได้ข
อาบน้ำเองได้ไหม
ี ได้ขี่
อ่ะติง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 
เร็วค่ะ
แปรงฟันถูข้างในถูข้างนอกค่ะ ถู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 ข้างในด้วย ใส่รองเท้าเองเหรอคะ
ดูดีก็ไปโรงเรียนค่ะ แล้วกระเป๋าล้าง ไปโรงเรียนค่ะ
เราต้องกินข้าวใช่ไหมคะ วันนี้เมนูอะไรอะลูก ข้าวมันไก่ทอด ใส่เลือดไก่ด้วยใช่ไหมคะ งำงำ
งาน
ยำมี่
เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกประหลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับผม
ท้ายนี้นะคะสำหรับพ่อแม่มือใหม่ทุกๆท่านนะคะ รวมถึงแม่ทรายด้วยนะคะ การเรียนรู้ไปทุกๆพัฒนาการของลูกจำเป็นมากๆเลยทีเดียวค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เดินคนเดียวอาจไปได้ไว อยากเดินได้ไกลต้องไปด้วยกันค่ะ ฝากติดตามหนูดีchannel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย